สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ช่อง Fluke FP Channel นะครับผม และวันนี้ ไอไปมัน ควรแอปไป และวันนี้นะครับผมก็จะมา เฮ้ย มันหมา ชอบกวนมาว่า แหว นะครับผมอีมาคนไป เล่นตรงนู้นมึง เอาละครับผม วันนี้ผมก็ไม่มีคลิปอะไรทำครับผม วันนี้ผมจะมา ดาวน์โหลดแป๊บ <laughs> คิดไม่ออก จะว่าทำคลิปแบบง่ายๆง่ายสไตล์บ้านๆก็ว่าได้นะครับผม เพราะวันนี้ผมจะมา ถ้าพูดภาษาบ้านผมนะก็มาจี่หนังเค็มนะครับผม ซึ่ง บางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับผม แต่วันนี้มันก็ยามหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ มาจากการทำการ จูไฟก่อนนะครับเนี่ย มาแล้วครับผมผมขอจูไฟก่อนนะครับผม เดี๋ยวไฟลุกค่อยมาเจอกันอีกรอบครับผม แล้วจะเป็นยังไงไปกัน เอาละครับผม ตอนนี้เราก็ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย <laughs> จูไฟเนี่ยเสร็จแล้ว คือ เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ มันมืดแล้วครับทุกคนครับ นี่ผมก็ได้ไปเอา หนังเค็มหรือว่าหนังควายได้นะครับผม นี่ครับ มาเราจะมา จูกันเลยเราจะมาเอาใส่ไฟกันเลยครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม ถ่ายยากนิดนึงนะครับผม เนี่ยนะ อย่า เราจะใส่ลงไปในนี้นะครับนี่ ปุ๊บเราจะทิ้งลงในนี้ ปั๊บนี่ ใส่เลยปุ๊บ นี่นะครับผมเมื่อกี้อาจจะไม่เห็นครับ ใช่ไหมเนี่ย เห็นเนี่ยครับ อ๋อมันร้อน แล้วครับผมเราก็ในจังหวะนี้เราก็ต้องรอนะครับผม รอให้มันนี่ เห็นไหม เนี่ยครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยมันงอเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนด้านกล้องเบบหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผม เดี๋ยวเรามันออกมาครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม เราก็เอาใส่ไฟกันเลยครับผมหน้านี้หน้าหนาวนะครับผมนี่ หน้าหนาวถ้ามีผู้สาวก็คงดีนะครับ แม่อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยปลายเนี่ย <laughs> มันไปข้างในเฉยเลย อะไรกันครับเนี่ย มีรถ ไปแล้วครับ นี่ วัยรุ่นบ้านผมเนี่ยเยอะเยอะจัดนะครับผม เยาวชนนะไม่ใช่ต้นแบบนะครับ <laughs> เอาละครับตอนนี้เคลียร์มา มันก็ไม่มาครับเนี่ย ตากล้องเราก็ เล่นเกมครับตอนนี้โอ้ยมาตาม
โอ
นะครับผ้ม
เตะก้อนไม้นะครับท่านผู้ชม
นี่ครับผมนี่ ตากล้องก็เล่น Free Fire เฉยเลย เอาละครับ ระหว่างรอเราก็ดูตากล้องเล่น Free Fire ไปครับผม ปึ๊บ โยนไปแล้วจังหวะนี้พันยา ว่าไงครับ มีคนเสียงพูดนะครับแล้วจังหวะนี้ AW ว่าไง AW สับแล้วไม่โดนนะแม่ แล้วจังหวะนี้โอ้โห เลือดใกล้จะหมดแล้วครับสับไปสับไปสับสับไม่สับสับไม่สับแล้วเด้งออกมาแล้ว วับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหเกิดการยิงกันสนั่นแล้วครับแม่ โอ้โห
ไป ไปเอา
ไอ้ไปก็กวนเกินนี่ครับแม่ ฮัลโหลไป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  ไอ้มานี่ไง เอาจังหวะนี้โอ้โหแล้วน็อกหนึ่งครับแม่ ช็อตนี้กินขาดครับ เหลืออีกหนึ่งตัวครับแม่ ตากล้องอยู่ในโหมดจริงจังครับจังหวะนี้เงียบกริบเลยครับแม่ เอาครับจังหวะนี้ แล้วใครโผล่ออกมาโผล่ไม่โผล่โผล่ไม่โผล่โผล่ไม่โผล่แล้วก็จังหวะนี้ ปั๊บปั๊บแล้ว ปั๊มโอ้โห แล้วเป็นการเก็บสองแล้วเต้นโชว์ซะด้วยโอ้ แม่ คุณตาเรียกครับแม่ เรากลับมาที่อันนี้ชัวร์ครับ นี่เราดู หนังเค็มผมละเฮ้ยฮัลโหล หนังเค็มผมไม่
เราครับเสียรุดตึงครับโอ้โห
จากห้อง ตึงว่างั้นครับ
แน่นอนครับโอ้โห ถึงเวลาซ้ำโซ่ก็ซ้ำไปดีครับ
นี่ครับแม่ ครับผม โอ้โห
กลับมา
แล้ว โทรศัพท์ร้อนด้วยครับจังหวะนี้ เสร็จแล้วหนึ่งครับ นี่ เฮ้ยแต่กล้องหลีกดิจะเอาออกมาแล้วเนี่ย โห ตีนฮัลโหล นี่ครับ นะครับผม สื่อสารกับตากล้องครับโอ้โหเฮ้ย ติดแล้ว เฮ้ยตากล้องอย่าบังไฟดิเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยไปอยู่ข้างนั้นเลยไหม
แตกสอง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 โอ้ยหลุดขึ้นมาหลุดเจ็บหนักแข้งเลยหลุด
โอ้โหจังหวะนี้โอ้เอาโอ้โห โอ้โหเจ็บหนักแห้งครับแหม
เจ้า เอาไหลไปเลยเพื่อนเอาไหลไปเลยเอาชนะโอ้โห
อะไรครับเนี่ย
มาตะกล้อง
มาตากล้องถ่ายดิ อย่าบังไฟไปทางนู้นเลยนะเออทางนี้อ่ะ นี่ครับผม นี่ ใครอาจจะไม่เห็นครับแต่ผมเห็น พรีเมียมแรว่ะเฮ้ยแบบนี้ผมเรียกพรีเมียมแรครับ แบบนี้ เนี่ย ใครไม่เคยกินเนี่ยสุด ถือว่าไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านนะ อันนี้สุดยอดมากนะ ตากล้องดูดีๆเฮ้ย นี่ครับผม ไงกล้องเห็นไหม
เห็น
เห็นหน้าไหม นี่ครับผม เราจะมาชิมกันเลย ผมจะให้ตากล้อง ไม่ร้อนไหมครับผม ไม่ร้อนยังไงเอามาจากไฟนะเฮ้ย แล้วมาดูตัวอื่นกันนะครับมา เอาแค่นี้ก็ได้ครับ นี่ ครับผม นี่ กรอบครับแม่ ผู้เชี่ยวชาญครับ แต่ผมจะแหกทุกกฎครับจังหวะนี้ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม เฮ้ยแต่กล้องอย่าบังไฟดิเฮ้ยมันไม่เห็นนะนั่นน่ะ หยอดแล้ว เอาละครับตอนนี้ ว่าไง เคาะไปเรื่อยครับ นี่ก็เป็นพรีเมียมแล้วครับ สำหรับผมนะ ผม ทุบให้ ทุบอันดำๆเนี่ยครับ ออกเลยออกไป ทำไมอันดำๆมันออกครับ ใครไม่ได้กินเนี่ยถือว่าพลาดแล้วนะครับผม ทุบเลยทุบ สงสัยตัวนี้มันจะ ไม่แรงเท่าไหร่ นี่ครับผม อ้าวครึ่งอ่ะ กินมากครับผม ตากล้องเอาไหม วันนี้ แม่ไอไปอยากกินครับแม่ เอาไป ก็นะครับน้องๆพี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs>
ไป
เอาหนาวเลยมาค้างมือจักหน่อยนะเฮ้ย อีหนังอีกเลย
<laughs>
โอ้ยแต่หนังใช่มั้นี่
เราก็มาดูอันสุดท้ายกันเลยครับแหม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับดู TikTok ไปด้วยครับทำไมหรอ <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วหนอ ว้าวโทรศัพท์เด้งครับแต่ก็เอาหลบก่อนนะ พังมาไม่ด่านะเฮ้ย เมื่อกี้ก็จะว่าเสียงใครก็ไม่นะครับ เป็นจะว่ายังไงญาติๆก็ว่าได้นะครับผม ก็คือตาผมอ่ะไปผ่าตานะครับผมตาไปผ่าตานะครับผม หันมาก่อนนะเฮ้ยตากล้อง ฟังผมอธิบายก่อนครับ
ไปเอาสิไป
ตาไปผ่าตานะครับผมเข้าใจไหม คือตาไปผ่าตา โอ้โหจะงงไปไหน ทุกคนไม่งงครับผมนี่แหละงง โอ้ทั้งร้อนทั้งอะไรครับผม นี่ครับผม ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไงครับผมตากล้องก็ถ่ายยังไงก็ไม่รู้ครับ นี่ครับอ้าวทุบจนให้ดำมันออกแล้ว มาดูครับชิ้นสุดท้ายผมกับตากล้องคนละครึ่ง
ไปออกไป ไปออกดิไป
ไอ้ไฟเฮ้ย เอาตัวไหนครับตากล้องเอาตัวนี้แล้วกัน
อย่าเลยไป
ไอ้ไปไม่ได้มึงอะ เอาละครับผม นี่เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับผม เห็นไหม เห็นหน้าผมไหมครับตากล้อง โอเคครับ นี่ครับผม เราก็จะมากินกันเลยครับ ชิ้นสุดท้าย ร้อน ร้อนจัดครับทุกคน แอว <laughs> เฮ้ยไปเมืองกวนอย่างหมาฮัลโหล นี่ ฮะ ครับผมวันนี้ผม ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อากาศแบบนี้ ลมนี้ใช่เลยครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ <laughs> อันนี้ยังเคี้ยวไม่เสร็จเลยบายแล้วครับคลิปนี้ บ๊ายบาย